สวัสดีครับ วันนี้ Kri-Noc Shop จะมารีวิวโซฟาลมแบบพกพาที่สามารถนำไปนั่งหรือนอนที่ไหนก็ได้ ซึ่งวัสดุนั้นทำมาจากไนลอนที่มีความทนทาน ในขณะที่มีลมอยู่ข้างในสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลกรัมเลยทีเดียว โดยวันนี้ทาง Kri-Noc Shop จะมาสาธิตวิธีการใช้โซฟาลมให้ดูครับ หลังจากที่เราเอาออกมาจากถุงแล้วก็คลี่ออก จากนั้นก็จับปากถุงโดยเปิดปากถุงและปาดไปปาดมา เพื่อให้ลมเข้าไปข้างใน พอลมเข้ามาจนรู้สึกว่าพองแล้ว ก็ให้ม้วนปากถุงและล็อกสายเพื่อไม่ให้ลมออก เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้งานได้เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ซึ่งลมที่ถูกบรรจุเข้าไปสามารถอยู่ได้นานถึง 6 ชั่วโมง ส่วนวิธีการเก็บนั้นก็แสนจะง่ายดาย เพียงแค่เราปลดตัวล็อกจากปากถุงออก แล้วรีดลมออกให้หมด จากนั้นก็ม้วนเก็บใส่ถุงเหมือนเดิม สุดท้าย โซฟาลมแบบพกพานั้นยังสามารถลอยน้ำได้อีกด้วย เหมาะสำหรับปาร์ตี้ริมสระกับเพื่อนๆ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโซฟาลมแบบพกพา สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้ ทาง Kri-Noc Shop ยินดีให้บริการครับ